จอยิงไปPUBG เลยนี่น่ะ แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ยคนมาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราลงสีก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยคนเยอะอยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ5 ทุ่มแล้วน่าจะเจอตึงๆอยู่นะครับผม สาเหตุที่ผมไม่เล่น Free Fire ก็คือ <laughs> มันไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรแล้วนะ ก็ผมก็เลยลองมา cast Free Fire ดูนะเพราะว่ามันเล่นง่ายนะ ตอนแรกว่าจะ cast PUBG แต่ผมเล่นกาก เฮ้ยลืมมองคนว่ะว่ามันลงตรงไหน โหนายโชคร้ายว่ะนายเจอเรา เล่นลูกซองดีกว่า หุย หุย <laughs> ตึงนะอะไรวะโป ยิงมั่วๆนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจยิงหัวเขาเลยนะขายังไม่แตะพื้นก็ร่วงไปซะแล้ว เฮ้ยอันนี้น่าจะมีประโยชน์มันคืออะไรอ่ะ น่าจะทำให้สโลว์มั้ง จากนี้เราก็ฟาร์มไปแบบชิวๆนะครับผมเพราะว่าไม่น่าจะมีคนละ เฮ้ยทำไมเราไม่เจอกระสุนลูกซองเลยวะ ตรงนี้ที่อ่านวง โอเคเราจะไปที่ ที่ไหนดีเราจะไปเช็คตรงนี้กันก่อนเผื่อมีคนนะ เมื่อกี้เหมือนจะมีกล่องเสบียงเอ้ยข้างหน้ามีคนครับ จอยิงไปPUBG เลยนี่น่ะ แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ยคนมาอีกแล้ว ชาร์จครับผมจังหวะนี้ คนหรือบอทก็ไม่รู้แหละแต่เราลงแรงนะ ย่อทำไมฮะ เฮ้ยมันโดนเข้าได้ไง นี่ไงยิงหัว <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงได้ไงวะ จริงๆเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจยิง ยิงได้ไงวะเนี่ย นี่ไม่ได้ถ่อมตนเลยนะ ชึบชึบชึบ ไม่ต้องเก็บอันนี้ เค ไอวอล เราเจอรถสปอร์ต เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าบ้านนี้ โอเคบ้านนี้ไม่น่าจะมีของ เดี๋ยวเราจะไปเช็คคนอีกรอบๆนอกๆครับ <laughs> อะไรวะรอบๆนอกๆ เราต้องรอบคอบไว้นะครับผมเล่น PUBG มาบ่อย ดึกๆแบบนี้น่าจะมีคนแคมป์เยอะอยู่นะ เฮ้ยมีคน คนหรือบอท อุ้ยไอ้เช่นนั้นมันยิงตายไปแล้ว อาจ ผมว่าบอทแน่ๆบอทเนาะ โอ้โหรถเอ้ยกูใจจะขาด เอ้า คนครับเมื่อกี้คนว่าฆ่าไปแล้วมันมีคนดู โอเคโดนมาพอดี โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนทักมาเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนนะเพื่อน รถครับ คุณรถครับสู้ๆครับคุณรถโอ้ใจจะขาดแล้ว นี่ไงข้างหน้าเป็นคนแน่นอน คนแน่นอน นี่ไงชนอันนี้ไปด้วยเลย อ้าวบอท ฮัลโหลคุณบอท ขอไฮไลท์หน่อยไฮไลท์ตึงๆ เอาหาย เฮ้ย หาย ไม่น่าใช่ตัวนู้นแน่นอนหายบอทหาย อ๋อ คนนี่หว่า หาตั้งนาน อยู่นี่นี่เอง แม่เอาซะเนียนเลยนะเราเนี่ย มันอาจจะโลกๆนิดหน่อย ถ้าเป็นแรงสูงๆโดนยิงหัวตายแล้วน่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมนึกว่าบอทนะ หาไม่เจอ ไม่มีคนเลยลือ นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคนหรือเปล่า คนแหละมั้งแต่เนี้ยไม่ใช่บอท บอท หาต่อยาวๆ นี่ไง ตั้งแบบตึงๆครับ คนไหม เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหนึกว่าบอท เราลาตึงราคา นึกว่าบอทค่ะ เราขอจบสวยๆได้ไหม ขอจบแบบสวยๆ เฮ้ยออกมาคุยกันดีๆ ออกมาคุยกันดีๆ โหระเบิด ชึบ ชึบชึบ เอือ เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูว่าคลิปนี้กูโดนด่าชัวร์เลย แม่งมีโอกาสที่หนึ่งแต่แม่งไม่ทำอ่ะไม่เป็นไรครับผม ถือว่าให้เขาไปนะเรา จริงๆกูติดเล่นเกินไปนั่นแหละถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไอ้เหี้ยกูว่าโดนด่าแน่นอนคลิปนี้ไม่เป็นไรคลิปหน้าเอาใหม่ครับ